โตโยต้าไฮลักซ์แชมป์หัวโตขนของจุใจ ส่งงานตู้ทึบโตโยต้าไฮลักซ์แชมป์กันค่ะ หลังนี้ความสูงสองเมตรสิบวัดจากพื้นกระบะทรงหัวโต เจ็ดสิบ เซน อลูมิเนียมภายนอกเบอร์ ยี่สิบสาม หนา ศูนย์จุดหก มิลเต็มทุกแผ่น เรียบตึงแบบนี้เลย ประตูท้ายเปิดปิด สอง บานกลอนล็อกคู่ พร้อมเพิ่มตัวล็อกล่าง หนึ่ง ชุด ดัดตีนเสาป่องออกข้างตามปกติ ปีกท้ายทรงมาตรฐานไม่ซิ่งไม่เว้ากลางแต่สวยแน่นอน มาพร้อมระบบไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่กรอบอะคริลิกสีแดง เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อคันนี้ภายในเลือกใช้เป็นกลุ่มไม่อัดด้านในกันกระแทกหนา สี่ มิล และก็เพิ่มโซ่เกลียวเลขหนึ่งชุดสำหรับกันไม่ให้กระบะอ้ายังไม่จบคันนี้ปิดฉากอลูมิเนียมที่ร่องกระบะกันน้ำเข้ารอบคันด้วยแบบนี้เลย
ออก
อันนี้เป็นออปชั่นสำหรับใครที่กลัวน้ำเข้าตรงร่องกระบะของแชมป์ก็สามารถสั่งทำเพิ่มได้
เสริม
เดี๋ยวพาไปชมระบบไฟท้ายกันต่อค่ะ
ได้
เวลาเปิดไฟหรี่ก็จะเป็นสีแดงตามกฎหมายกำหนดแบบนี้ เปิดไฟเลี้ยวจะเป็นสีส้มกระพริบซ้ายขวาแบบนี้ค่ะและถ้าเปิดไฟฉุกเฉินจะเป็นกระพริบรัวสองฝั่งแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ชอบแบบไหนใช้งานแบบไหนสามารถปรึกษาสอบถามเข้ามาได้ค่ะ จัดส่งมอบงานเรียบร้อย ทุกชิ้นงานมีรับประกันสินค้าหลังการขาย งานสวยคุณภาพดีจัดได้ที่เซ้นซ์การช่างเลยค่ะ สวัสดีค่ะ